เมย์ พิชญ์นาฏฟาดกระติกไม่มีเวลาร้องไห้ จากประเด็นการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาเสียชีวิตหลังเกิดเหตุการณ์ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ยังมีประเด็นสงสัยการเสียชีวิตที่ต้องรอพิสูจน์ต่อไป และล่าสุดนี้เมย์ พิชญ์นาฏก็ได้ออกมาฟาดกระติก ผู้จัดการแตงโมหลังจากที่กระติกพูดว่ากระติกอยากมีเวลาร้องไห้กับแตงโมแต่ไม่มีเวลาตรงนี้เลย คนอื่นเขาเสียเพื่อนไป เขาได้แต่นั่งร้องไห้คิดถึงเพื่อน แต่ของกระติกไม่มีเลย กระติกต้องมานั่งเตรียมตัวตอบคำถามรีเช็คว่าตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไง กระติกอยากจะขอความเห็นใจจากทุกคนด้วย ตอบอะไรไม่ได้มาก และงานนี้สาวเมย์ก็ฟาดกลับไปว่าแฟนเขาก็ร้องไห้นะ ไม่ได้อยู่บนเรือด้วยแต่ก็ไปรอไปตามหา หาไปก็ร้องไห้ไป และร้องไห้ตลอดเวลาโดยชาวเน็ตบอกว่ามีเวลาขับรถกลับบ้านไปนอน มีใจนอนด้วยหรอถามจริง เพื่อนยังหาไม่เจอเลยนะ คนนี้ร้องเป็นช่วงๆค่ะ มีช่วงร้องและมีช่วงเบรกพูด อย่าว่าแต่คุณเมย์เลยค่ะ เราคนหนึ่งสี่ทุ่มรู้ข่าว ร้องไห้กระวนกระวายนอนไม่หลับรับความจริงไม่ได้